สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเปิด Dungeons and Dragons Adventures in the Forgotten Realms กันนะครับ อันนี้จะเป็น Collector Booster นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ จะมีทั้งหมด 12 ซองด้วยกันนะครับ แล้วก็ทุกซองจะอุดมด้วยการ์ดฟอยล์นะครับ แล้วก็จะมีการ์ดพิเศษพวก borderless อะไรพวกนั้นนะครับ ก็มาดูซอสกันว่า 1 กล่องจะได้อะไรบ้างนะครับ โอเค ไปกันเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ขาตั้งเกือบหล่นนะเมื่อกี้ เปิดแล้วมันไปโดน นี่ครับ ก็กล่องเหมือนเดิมนะครับ เป็นแบบกล่องฟอยล์มานะครับ เหมือนกับชุด Collector ปกตินะครับ เน้นความพรีเมียมพรีเมียมหน่อยนะฮะ แล้วก็ชุดนี้จะเป็น Dungeons and Dragons Adventure in the Forgotten Realms นะครับ ก็รีไม่ได้ครับ แล้วแต่จะเรียกเลยนะครับ โอเค มาแกะดูแล้วกัน โอเค เหมือนเดิมนะครับ 12 ซอง มานับกันก่อนนะ เช็คชื่อครับ หล่นครับ ก็ 1 2 3 4 5 6 นะฮะ ก็อีกอันหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ 6 ซอง 6 ซองเป็น 12 นะฮะ แล้วกล่องก็หมดแล้วไม่มีอะไรนะครับ โอเค เราเริ่มจากฝั่งขวาซ้ายขวาซ้ายจาก เริ่มจากฝั่งซ้ายก่อนแล้วกันนะ โอเค กล่องซองที่ 1 นะครับ ซองก็แบบเงินเงินแล้วเป็นภาพแบบ น่าจะแบบเป็นเวอร์ชันของ Dungeons and Dragons นะครับ สำหรับหน้าซองเป็นตัว Beholder โอเค นี่ครับ แกะเลย เหมือนเดิมนะครับ จะมี Common Uncom มาให้ดูซองหนาๆก่อนนะ 2 3 4 นะครับ Common 4 ใบ Uncom น่าจะ 2 นะครับ เด็ดตักนานะฮะ เป็นกโนนะ แล้วก็จะคั่นด้วย Basic Land นะครับ ได้ทุกซองนะครับ Basic Land แบบเทคนะครับ ก็ต่อไปจะเริ่มลุ้นละ ไม่รู้มีอะไรบ้างนะครับ มาดูกันดีกว่า อันแรกครับ เหมือนเป็น land นะฮะ Den of the Bugbear นะครับ นี่เป็น rare foil น่าจะเป็นซอส rare foil ครับอันนี้ ก็ต่อด้วย ไม่รู้จำไม่รู้ว่าสล็อตคืออะไรมั่งนะครับ Multicolor Cross Wheels นะครับ อันนี้เป็นการ์ดจาก Commander นะครับ ลาย 3x แล้วก็ตามนี้เลยนะ Instant ถ้าเกิดเรา Control Commander ก็เลือกได้ 2 แบบ ก็จะมี Breath Flame จะบอกว่าไปได้ยิง X damage to each creature ที่ไม่บิน แล้วก็ Smash Relic จะบอกว่า Destroy X target artifact หรือ enchantment นะฮะ กวาดก็ได้แล้วก็ทำลาย enchantment เล่นๆก็ได้นะครับ นี่การ์ดจาก Commander แล้วนี้ต่อไปเป็น Hand of Vecna นี้เป็น Borderless นะครับ อันนี้ไม่ฟอยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นอะไรแล้วต่อ น่าจะเป็นการ์ด showcase นะครับ แต่ไม่รู้ว่าอันแรกๆน่าจะเป็นพวก common uncom มาก่อน Neverwinter Dryad นะ อันนี้ยังเป็น non ยังไม่ฟอยนะครับ ให้ใบนี้มาด้วยอันนี้คือ นั่นนะ อันนี้ฟอยหรือยังไม่รู้นะครับ Purple Worm นะครับ ก็ยังไม่ฟอยนะครับ ก็คือเปลืองสล็อตไปแล้ว2อัน อันที่3อันนี้เป็นน่าจะเพนแดงนะ ซาลิวนะครับ Archduke of Avernus นะครับ อันนี้ยังไม่ฟอยอยู่นะฮะ เหลือกี่สล็อตเนี่ย อันนี้น่าจะฟอยแล้วนะครับ ของ showcase มันควรจะฟอยได้แล้วแหละ นี่ครับ Neverwinter Dryad นะครับ อันนี้ก็ไปเมื่อกี้เลย Common M ใบแรกนะครับ อันนี้เป็นฟอยแล้วนะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นอันสุดท้ายน่าจะเป็นพวก Borderless Foil นะฮะ อันนี้เป็นสีเขียว ก็ต้องลุ้นมังกรนะฮะ Instrument of the Bard นะครับ Borderless Foil ใบแรกนะครับ อันนี้ก็ผมไว้ในกอง Common Foil แล้วกัน ถึงเวลาก็อยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็น่าจะหมดแล้วนะครับ เป็นโทเค็น อ้าว ตอนแรกไหนบอกว่า <laughs> ในว่าฟอยมีแต่มี pre-release นะ สรุปว่าใน collector ก็มีฟอยเหมือนกันนะ ข้อมูลผิดพลาด ต่อครับ 1 2 3 4 5 6นะครับ ไปเลย ต่อไปเป็น rare foil ก่อนใช่ไหมถ้าจะ rare foil ก่อนนะครับ Artifact Treasure Chest นะครับ แล้ว rare foil ไปไว้ไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้ Artifact Immovable Rod นะครับ จ่ายหนึ่ง เลือกที่จะไม่ untap ใบนี้ได้แล้วจะบอกว่า เมื่อมัน untap Venture ได้นะครับ แล้วก็จ่าย4 tap แล้วก็สามารถที่จะ tap ค้างได้นะครับ เราจะบอกว่า target permanent lost all ability และไม่สามารถตีแล้วก็บล็อกได้นะครับ แล้วก็ต่อไปจะเป็น borderless foil นะครับเอ้ย borderless ธรรมดาก่อน สีฟ้า Tasha Hideout Hideous Laughter แล้วก็ไอ้พวกนี้สองใบนี้ไม่ต้องสนใจนะ เมื่อกี้เรา ดูซอสไปละ นี่ก็ uncom common ด้วยนะครับ แล้วก็ borderless อันนี้เป็น สล็อตละซาริวนะครับ Dragon Turtle แสดงว่าอยู่ในสล็อตเดียวกันนะสำหรับ Showcase for Rare หรือว่า Mythic หรือไม่ก็ได้ Borderless นะครับ แล้วต่อไปจะเป็น สล็อตไหนละ เหลืออีก2สล็อตหรือเปล่า โอ้โห Evolving Wild Foil นะครับ นี้ตรงไหน สะเทือนใจครับใบนี้ เมื่อกี้เราได้อะไรอยู่ในสล็อตนี้นะลืมไปแล้ว เขาน่าจะเป็น common นะ ทิ้งไปแล้วนะ อันนี้เป็นน่าจะเป็นการ์ด showcase foil นะครับ อยู่สล็อตหลังสุดด้วย Gelatinous Genius Tinus คิวนะ มีสะเทือนใจนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ token Spider แล้วก็ได้ Rod มานะครับ Rod Emblem อันนี้ก็สะเทือนใจนะ อยู่ในกอง rare foil แล้วกัน ต่อเลย โอเค มาหยุดที่ Land นะครับ ขอเอา uncom อยู่ใน common เลยแล้วกัน เดี๋ยวนี้ไม่แยกละ ขอแยกแค่นี้ละกัน Rare foil เป็น multicolor นะครับน่าจะเป็นอ๋อ Adapt Gold Dragon นะ ได้แล้วได้อีก คลิปที่แล้วก็ได้ที่เปิดดาร์ฟก็ได้ใบนี้ฟอยล์นะ ต่อไปเป็นการ์ดจาก Commander Vengeful Ancestor นะครับไล่4ได้ 3-4 Flying เมื่อลงในสนามหรือโจมตีจะ Lost Target Creature นะครับ เราก็จะบอกว่าเมื่อ God Target Creature โจมตี มันจะ deal 1ใส่ each controller ด้วยนะครับ สำหรับ Gord ก็คือจะทำให้ creature ที่ติด Gord คือใน turn ของตัวนั้นนะจะต้องตีใส่ player ที่ไม่ใช่เจ้าของใบนี้นะครับ ถ้าสามารถได้นะครับ แต่ถ้าไม่สามารถก็ต้องตีใส่ตัวนี้เหมือนกัน ตีใส่เจ้าของตัวนี้เหมือนเดิมนะฮะอันนี้เป็นน่าจะฟอยล์นะครับ เป็นสีดำยังไม่ฟอยล์นะครับ อยู่ใน slot borderless The Book of Wild Darkness นะครับ ก็อันนี้สองใบไม่ต้องสนใจนะฮะ Red Dragon นะครับ อยู่สล็อตนี้ด้วย แล้วก็ต่อไปจะเป็น showcase foil showcase rare นะ หรือไม่ก็ borderless Minion of the Mighty นะครับและก็มาถึง น่าจะเป็นการ์ดฟอยล์นะ Iron Golem และก็อันนี้เป็นอันสุดท้ายใช่ไหม Artifact โอ้โห Wizard Spellbook นะฮะ ไปหวันอย่างต่อเนื่อง ไม่ต้องลุ้นเลยฮะ ได้ Icing Dead Frost Tongue นะครับ อีกฝั่งเป็น Devil อันนี้ก็ไปหวันนะฮะขอแยกแต่ Legendary แล้วกัน เหมือนจะเป็นสีแดง เดลีน่าไวเมดนะครับ มากับ Light the Avalanche นะครับ แล้วก็สีเขียว Circle of Dreams Druid นะครับ Gear Candle นะครับ แบบเป็น creature สองอันนี้ไม่ต้องสนใจนะฮะช่วงเบรก แล้วก็ Cave of the Frost Dragon นะครับ เป็น Manland สีขาวนะอันนี้เป็นแบบ showcase นะฮะ แล้วก็ฟอยล์เป็น Underdark Basilisk นะครับ แล้วต่อไปก็จะเป็น การ์ดที่ต้องลุ้นละ อันนี้เป็นการ์ด showcase นะฮะ Mint Beloved Ranger นะครับ อันนี้ตัวเรียกแฮมสเตอร์ อันนี้เป็นเวอร์ชันฟอยล์นะครับ นี่ครับ จริงๆ art นี้มันดูฟอยล์ยากนะครับ เพราะว่ามันจะแบบมาโทนเดียวเลยนะฮะ แต่นี้เป็นฟอยล์นะครับ โอ้ มากับน้องบูนะครับ มาพร้อมเล่นเลยนะสำหรับซองนี้ มินกับบูนะฮะ โอเค เป็น mythic ใบที่สองหรือเปล่านะ จะหมดแถวแล้วใน mythic สองใบ มีอันนี้ใบหนึ่งนะครับ Book of Wild Darkness Rare foil เป็น land นะครับ Cave of the Frost Dragon นะครับใบเดียวกันนะฮะ แล้วก็การ์ด Commander Death Tyrant ตามนี้เลย แล้วก็ อันนี้เป็น Borderless Dancing Sword นะครับ แล้วก็สองใบช่างมาร แล้วก็ rare นะครับ Varis Silvery Moon Ranger อันนี้ยังไม่ฟอยล์นะครับ แล้วก็ฟอยล์เป็น อันนี้เป็นฟอยล์ของ showcase ก่อนนะ ไม่รู้มีสิทธิ์ได้ rare หรือเปล่านะ Pixie Guide อันนี้ยังเป็น common แล้วก็ต่อไปจะเป็น rare foil นะฮะ เหมือนไม่ขาวก็ artifact นะครับสำหรับอันนี้ อันนี้น่าจะเป็นพวก showcase นะฮะ Eye of Vecna นะครับ เป็น Borderless Foil แล้วก็โทเค็นนะครับ Wolf กับ Zombie แถวท้ายของ แถวแรกเอ้ยซองท้ายของแถวแรกนะครับ และฟอยเป็น Werewolf Pack Leader จัดเป็นนี้เก่งนะครับ Midnight Pathlighter นะครับสล็อตนี้มันแจก Legendary ป่ะเนี่ย ไม่เจอเลย อันนี้เป็นโอ้มาแล้วมาอีก กูไม่มีชัยครับใบนี้ แล้วก็2ใบ Treasure Wall นะครับ ใบนี้อนาคตเริ่มมาแล้วครับใบนี้ อันนี้เป็นเหมือนเป็น borderless นะครับ Red Dragon นะครับ แบบ Alternate Art และก็ Rare Foil เป็น น่าจะเป็น Showcase นะครับ ข้างหลัง Showcase เยอะมากเลย Nada Selfless Paladin นะครับ โอเค หมดแล้ว Treasure กับ Mordenkainen นะครับ Emblem โอเค มาถึงแถวสุดท้ายนะครับ แถวที่2 White Dragon แล้วก็อันนี้เป็นสีเขียวนะครับ The Tallak นะครับไดโนเสาร์เป็น Mythic อันนี้ก็ กลิ่นนิดๆนะกลิ่นความตาย โอเค Wild Mage Sorcerer แยกเป็นนี่ก่อน แล้วก็อันนี้เป็น Skeleton Swarming นะครับ แล้วก็2ใบไร้สาระ โอแบร์ แล้วก็ฟอยเป็น อันนี้ไม่ฟอยนี้เป็นแรก่อนนะ ไว้ แล้วก็ฟอยนะมีแต่ common com นะอาโบเรีย เพกาซัสนะครับ ไว้เป็นแรนะฮะ แล้วต่อไปก็จะเป็นการ์ด จากชุดนะครับสีเขียว ลองเลสอันนี้ไปวันแน่นอนนะ แล้วก็โทเค็นมาอีกแล้วนะ ไหนบอกว่า มีเฉพาะใน Pre-release ยังไงล่ะ 1 2 3 4 5 6 Rare foil เป็น Multicolor Sorcerer Class นะครับ แล้วก็การ์ดจาก Commander นะครับ แล้วก็ Long Rest อีกแล้ว ตายรัวๆ ไม่ต้องเสียเวลาอ่านเลยครับ Long Rest นี่เท่าไหร่สาระสองใบก่อน นี้เป็น Ebon Death Dragon Dracolich นะครับ เป็น Alternate Art นะสำหรับมังกรดำ แล้วก็ foil Bullet แล้วก็ rare foil นะครับ Artifact Vorpal Sword นะครับ อันนี้เป็นการ์ด แบบบล็อกนะครับ โทเค็นนะครับ Angel ต่อเลยครับ ไปหวันรัวๆเลย Farideh Devil's Chosen นะครับอันนี้ได้เก็บอยู่ Rare foil สีแดง ซอนนะครับ มีด้วยนะครับ มิน วิลลี่ Illusionist นะครับสำหรับการ์ด Legendary ของชุดนี้นะครับ ของ Commander ก็การ์ด Borderless Hobgoblin Bandit Lord นะครับ แล้วก็ส่องไปที่ไม่ต้องดูก็ได้นะครับ ก็ rare เป็น Hive of the Eye Tyrant นะครับ อันนี้เป็นแมสแลสีดำไม่ฟอยนะครับ ต่อไปฟอยจะเป็นเทราซาร่า Moon Dancer นะครับนี้รุ่นฟอย เก็บได้นะครับ แล้วก็ rare foil ของเรา Artifact Sphere of Annihilation ก็อันนี้มาอีกแล้วนะ สรุปไม่ต้องไปเก็บพีรีแล้วนะครับ มีเหมือนกันนะครับตรงนี้ หมาแมวครับ ค่อยมาดูกัน สีเขียวนะครับ Varis Silverymoon Ranger มากับ Indomitable Might กับสีขาว Guardian of Fate นะครับ แล้วก็สองใบนี้ไม่ต้องลุ้นนะ นี่ Bullet อีกแล้ว Temple of Dragon แล้วก็อันนี้เป็นฟอยล์นะฮะอ๋อ เป็น rare หรือ mythic ขึ้นไปก่อน Mint Beloved มาอีกแล้ว อันนี้เป็น non rare เอ้ย non foil นะฮะอันนี้เป็นฟอยล์นะครับ Manticore แล้วก็ rare foil นะ Delina Wild Mage นะครับ ก็มีทั้ง Rock Illusion แล้วก็มีทั้งกุนไวว่านะ เรียกว่าไงดีไม่รู้ว่าอะไรหาง่ายกว่ากัน สองซองสุดท้ายยังไม่เจออะไรเลยนะฮะแต่ว่าถือว่าโอเคนะครับ ได้การ์ดเก็บมาค่อนข้างเยอะเลย สีแดง Witch อันนี้อะไรเนี่ยนิฮิรัว แค่นี้แหละ ชื่อมีแค่นี้ เป็น Esper นะฮะทำอะไรได้ก็ตามนี้เลย ก็เมื่อลงมาในสนามตามจำนวนของฝ่ายตรงข้าม tap untap creature ของเราหนึ่งตัว ถ้าเกิดเราทำเราจะ gain control target creature ที่มีพลังน้อยกว่าตัวที่ tap ของเรานะครับตราบใดที่เรา control นิฮิรัวอยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตีด้วย creature ของฝ่ายตรงข้าม เราจะ gain 2 life ว่า แล้วก็ player คนนั้นจะ lost 2 life นะครับเราได้ แต่นี้มันไม่ฟอยล์นะ Instrument of the Bard อีกแล้วสองใบนี้ช่างมัน และก็เป็น rare ขึ้นไปนะครับ Gelatinous Cube นะฮะและก็ foil Owlbear และก็ฟ้าดำนะฮะเซนาซานาทอหรือเปล่า ใช่ครับซานาทา Guild Kingpin นะฮะอันนี้เป็น borderless นะครับ ลาย 6 ได้ 5 6 นะครับ Beholder Creature นะครับ เป็น Legendary เขาจะบอกว่าทุกๆ upkeep ของเรา เลือก opponent 1คนนะครับเราทั้งจบ turn เรา แล้วก็ทั้งจบ turn นี้ player คนนั้นไม่สามารถที่จะเล่น spell ได้ แล้วก็เราสามารถที่จะดู top card ของคนนั้น ตอนไหนก็ได้นะครับ แล้วก็เราสามารถที่จะเล่น top card ของเขา แล้วก็ เราสามารถที่จะใช้ mana จ่ายสีอะไรก็ได้ตามค่าร่ายนั้นไปนะครับ สนาทานะฮะ เป็น Borderless Foil นะครับ Treasure กับ Fairy Dragon นะฮะ แล้วก็ถึงซองสุดท้ายนะครับ ที่ตัวนี้ไม่ใช่สนาทานะ ตรงนี้จะเป็นการ์ด common โง่ๆหนึ่งตัวนะ อันนี้ก็เท่าที่ดูก็น่าจะได้ dungeon นะ Land นะครับ Hive of the Eye Thailand นะเมื่อกี้เหมือนจะได้เป็นเวอร์ชั่น showcase ไปแล้วนะ Finland แล้วก็ The Book of Elsa Deed นะฮะ ส่งมาที่ช่างมันนะฮะ แล้วก็ rare อันนี้เป็น โรสนะครับ Spider Queen อันนี้จะเป็นไม่ฟอยนะฮะ แล้วก็ฟอยอันนี้เป็น Bruno Battle Hammer นะครับ แล้วก็จบที่ ไม่ใช่อะไรเลยนะ สีเขียว Froghemoth นะครับ โอเค จบแล้วสำหรับการเปิด Collector Adventure เอ้ย Dungeon and Dragon Adventures in the Forgotten Realm นะครับ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะมีสรุปท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ อันนี้เป็น Mythic แบบไม่ฟอยล์นะครับ 4 ใบ แต่ตรงนี้ก็ได้ประมาณได้เยอะอยู่นะฮะ มี book นะครับ 1 ใบ น่าจะได้2 book นะฮะ นี่ครับ 2 book book ขาว book ดำมาเลย นี่ครับ book ขาวกับ book ดำ มาครบ ส่วนฟอยล์อันนี้เป็นฟอยล์ที่ เก็บอยู่แล้วนะครับ เป็นฟอยล์ Legendary ก็ได้บูนอนะสนาทา นิฮิรัว เดลิน่า วาลิส เทลาซาร่า มิน ฟาริเด เดอะทาแลกนะครับ Eye of Vecna มิน เดลีน่าอีกแล้วนะ ทักนาแล้วก็ Instrument of the Bard นะฮะ ได้เยอะอยู่นะครับ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 ใบเลยทีเดียวนะฮะ อันนี้จะเป็นการ์ดจาก Commander นะครับ ไม่รู้ว่าชุดนี้มีอะไรแพงหรือเปล่านะครับ ยังไม่ได้เปิดดูเลย อันนี้เป็นกอง rare foil นะครับ ไม่มี mythic foil เจือปนแล้วนะครับ เพราะว่าแยกออกมาหมดแล้ว ครับประมาณนี้เลย ส่วน land text ก็ อย่างละใบนะครับ 12 ใบ ที่เหลือเป็น common com ละ แล้วก็ 2 สล็อตนี้นะครับ เสียกินไป2สล็อตนะที่มันดูไร้สาระไปหน่อย เพราะว่าใน draft ใน เซตก็น่าจะมีนะครับสำหรับการ์ด แบบนี้นะครับ โอเค พบใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับมาดูสรุปท้ายคลิปได้ต่อนะครับ เย้